มะม่วงกันเหรอ น่าจะมีว่ะ
วันนี้ก็ให้ คนมาตัดต้นไม้หน้าบ้านนะครับ เลยถือโอกาสให้ลองใช้มีดกระทิงเบิกไพรดู ต้นนี้เป็นต้นปีบนะครับ เป็นไงช่างใช้ได้ไหมคมไหม
ผมคลิปเลย แต่ไอ้เรื่องของเรื่องอะที่มันจับบิดเรามือผม <laughs> กำไม่ มือผมกำไม่สนิท
มันยังไม่คุ้นมีดไงต้องใช้สักพักมันจะคุ้น มีดดีๆต้องคนใช้ต้องฟันเป็นด้วยนะครับ บางคนใช้ไม่เป็นฟันแล้วบิดคมแตกหมดอ่ะ ฟันแล้วมันต้องชักตรงๆเอาขึ้นตรงๆ เล่มนี้เป็นมีดหุกมีดกระทิงเบิกไพรใบยาว 11 นิ้วนะครับ งานตีร้อนจากเหล็กทนแรงดึงสูง
โอ้สนใจปะโอ๊ต